ดีๆ
อ้าวฟัง
จะได้ร่ำรวยเข้าใจไหม
นะ
ครับ
แล้วแล้วแต่ละคนอวยพรให้อาม่า อาจกนำเลยแล้วแต่ละคนเตรียมคำพูดไว้ในใจแล้วเดี๋ยว
มากราบอาม่าใกล้
แต่งงานอาม่าเชงซิมซี่
ๆอ่า อาม่าอาม่าอยากให้ลูกแต่งงานอาม่าจะดีใจ
โอ้โหใหญ่มาก ลูกโป่งมาก
เอาไปพรอาม่ามา
เออ
เออ
อาม่าครับ
เออ
ขอให้อาม่าแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
นี่เราเลยพามาให้ดูหน่อยเถอะ
คัดก่อน
ตัวแจ้ตัวแจ้นี่ลูกๆแล้ว
ตัวแจ้
สาวกับลูกชายนะ
แม่ แม่ สุขสันต์สำหรับวันแม่ก่อนนะ วันนี้เป็นวันแม่นะ แม่เป็นที่รักของทุกทุกคนนะ วันนี้อาม่าไม่ค่อยสบายอาม่านอนอยู่บนเตียง แต่หน้าตาไม่ใช่ยกไม่ใช่เตียงเตียงวันนี้อาม่าอาม่าไม่สบายแต่ตอนนี้อาม่าหน้าตาสดใสยิ่งกว่าตอนที่อาม่ายังเดินได้ เพราะฉะนั้นอาม่าตอนนี้ห้ามเถียง สุขสันต์วันแม่ให้แม่แข็งแรงนะ มั่นคงด้วยสุขภาพ พลานามัย แล้วก็ให้อาม่ามีพลังในการที่จะก้าวต่อไป เป็นร่มโพล่มใจของลูกๆหลานๆทุกคนเลยในตระกูลหิรัญประทีปตระกูลจีรเกียรติวัฒนา ตระกูลจีรพันธ์นะแม่ ทุกคนรักแม่หมดนะเพียงแต่ว่าขอให้อาม่าลมเย็นๆนะล่าม่าจะได้มีชีวิตที่ดี แล้วจากนี้ไปก็คือสุขสันต์วันเกิดปีนี้วันเกิด ให้อาม่าเนี่ยนะจงมีชีวิตที่มั่นคง จงเป็นร่ม
แล้วนะถ่ายไว้
หลานสืบต่อไปนะแม่นะแม่มีความสุขมากๆแม่มีความสุขแม่แข็งแรงทุกคนก็ happy กับอาม่าด้วยนะแม่นะ
เออ
สิ่งใดที่ลูกๆเคยล่วงเกินทำไม่ดี ให้หมาม่ายกโทษให้อภัยลูกด้วย และสิ่งใดที่อาม่าพูดเกินไปกับผู้อุ้งก็ไม่ถือ พูดว่า
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคือแน่ลูกทุกคน เข้าใจไหม
ครับ
เออ
ใช่ ทำไมใครต่อใช่โย ใช่โย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่โยโย
ใช่ใช่ใช่โยโยโย
ใช่โยใช่โยโย
อ้าวดังๆนะ
ไม่ใช่เอ
เฮงเฮง
เอา
เฮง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 
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ไหมมีความสุข
ได้ได้ได้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปต่อนะ
เอ้า ทำไมอย่างนั้นนะ จะถ่าย
รักลูกปากดวงใจ
อาม่าบอกว่าให้เปย์
มาเขาอินแล้ว
อาม่าก็เพิ่งดู เอ เอฟ มา
เพิ่งดู เอ เอฟ เพิ่งดู
สดอยู่
ได้กับแม่
ร้องเพลง
เจ๊เจ๊